ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับได้ศึกษาและสะสมนะครับ คือหลวงปู่ทวด วัดเมืองยะลาพิมพ์เล็กปี 05 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลานะครับ ถือว่าเป็นพระ ยุคแรกๆของอาจารย์ทิมนะครับ พระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีการเล่นหาสะสมกันในวงกว้างนะครับ ทั้งพิธีดีนะครับ ทั้งการจัดสร้างนะครับ ครับ และปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เมื่อปี 2505 นะครับ พร้อมกับหลังเตารีดของวัดช้างให้นะครับ มวลสารที่นำจัดสร้างดีๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะมวลสารว่าน108และมวลสารที่เหลือจากผงปี 97 นะครับ สร้างทั้งหมดด้วยกันนะครับ 3 พิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่พิเศษพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เล็กอีคิวซังนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับคิวซังนะครับ ด้วยองค์พระนะครับ คล้ายๆ กับเณรน้อยเจ้าพระยาของหนังญี่ปุ่นนะครับอีคิวซังนะครับท่านเขาจึงเรียกว่าพิมพ์อีคิวซังนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดต่างวัดนะครับ ที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับ สำหรับเนื้อว่านของวัดเมืองยะลานะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีด้วยกัน3เฉดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทานะครับ สีน้ำตาลและสีดำนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นผู้หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เป็นออกเนื้อโทนสีดำนะครับ แต่องค์นี้นะครับมีความเป็นเสน่ห์นะครับ คือมีคราบน้ำว่านผุดขึ้นมานะครับ ครอบคลุมบนองค์พระนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มคล้ายๆคราบดินปวกของวัดพระโคะนะครับ จึงเป็นพระ ที่ดูง่ายนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ เป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ สำหรับวัดเมืองยะลานะครับ ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของพระอาจารย์ทิมนะครับปลุกเสกพร้อมด้วยกันพร้อมด้วยพิธีหลังเตารีดพิธีใหญ่นะครับ สนนราคาเล่นหานะครับ พิมพ์สวยๆขนาดนี้นะครับ ราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาก็หลักพันปลายๆนะครับ น่าสะสมทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับเป็นคราบดินปวกนะครับ ที่ชโลม เคลือบบนองค์พระนะครับ เป็นคราบน้ำว่านนะครับ จึงเป็นจุดชี้ชัดเก๊แท้ได้อีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งแบบนะครับ ครับสำหรับพิมพ์อิคคิวซังนะครับ เป็นพระขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เป็นพระต่างวัดที่น่าสะสมนะครับ และเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่เราต้อง ศึกษาไปด้วยดูไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ปลอดจากพระของเก๊นะครับครับ ถ้าเราเห็นของแท้บ่อยๆนะครับ เราจะได้แต่ของแท้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อยู่เป็นของแท้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ครับนี่ด้านบนนะครับ องค์พระนะครับเป็นคราบน้ำว่านนะครับ ครับที่ปกคลุมองค์พระนะครับผุดขึ้นมาครับ ตามปฏิกิริยาของว่านเดือดนะครับ ครับองค์นี้เลยดูง่ายที่สุดนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ และอยู่ในสภาพสวยนะครับ ออก โทนสีดำนะครับ พิมพ์เล็กอิคิวซังนะครับ เป็นพระต่างวัดนะครับองค์หลวงปู่ทวดยุคแรกๆของพระอาจารย์ทิมนะครับ วัดเมืองยะลานะครับ ปี 05 นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ ผิวพระสวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เราจะหาชมสภาพแบบนี้หาชมได้ยากนะครับสำหรับวัดเมืองยะลานะครับ ครับเซียนรุ่นเก่านะครับ เขาว่าถ้าหลวงปู่ทวดปี 97 เปรียบเสมือนสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดเมืองยะลาก็เปรียบเสมือนสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ จะเป็นรองแค่หลวงปู่ทวดปี 97 นะครับสำหรับวัดเมืองยะลานะครับครับ สำหรับองค์นี้นะครับของวัดเมืองยะลาพิมพ์เล็กเนี่ยครับผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ครับนำมาให้ผมรีวิวนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ผมนำพระองค์นี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับ ถ้าเราเจอที่ไหนนะครับ วัดเมืองยะลาไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ให้เราเก็บสะสมได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ของหลวงปู่ทวดตระกูลต่างวัดนะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ